เป็นการตัดริบบิ้นเปิดถนนนะครับที่บริเวณถนนด้านหน้านะครับเอากลับนะครับอย่าเพิ่งเอากลับนะครับเดี๋ยว จะมี ท่านณัฐศักดิ์สิงห์จานุสงฆ์ ท่านบรรจงสาวิสิทธิ์ ผู้ที่รับมอบเสื้อจะเป็นตัวแทนนะครับสามสิบท่านนะครับตัวแทนอปพลสิบท่านอปพลจากอุ่มเมา
คุณ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด ประธานในวันนี้ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งพร้อมคณะ ผมในนามตัวแทนของชาวตำบลนาอุดม ยินดีต้อนรับท่านถือว่าท่านให้เกียรติเป็นอย่างสูงยิ่งที่ ได้ให้เกียรติมาในวันนี้ สืบเนื่องจาก องค์การบริหารส่วนตำบลนาอุดมซึ่งเป็นในเขตพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ด สภาพโดยทั่วไปของตำบลนาอุดมให้ท่านประธานได้ทราบพอสังเขปนะครับ
ดีใจที่ได้มาร่วมเปิดถนน ลาดยางสายบ้าน นาอุดม บ้านเดือไปอบต.นาอุดมของเรานะครับ ซึ่งก็เป็นถนนที่ยาวเหมือนท่านนายก ได้กล่าวนะครับ
ตามบ่อยๆก็ยังเขา